คลังเผยแล้ว วันลงทะเบียนรับเงินคนละ สามพัน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการคนละครึ่ง แจกเงินคนละ สามพัน บาทนั้นนะคะนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่า ดังที่รัฐบาลได้มีมาตรการกระตุ้นการบริโภค ด้วยการแจกเงิน สามพัน บาท ให้กับประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จำนวน สิบห้า ล้านคนนั้นนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะคะ โดยระหว่างนี้ก็อยากจะสื่อสารให้ชัดเจน ว่ามาตรการนี้รัฐบาลไม่ได้มุ่งจะแจกเงินแต่เพียงอย่างเดียว แต่ว่าผู้มีสิทธิ์จะต้องร่วมใช้จ่ายสำหรับในการซื้อสินค้าอุปโภคด้วยครึ่งหนึ่ง สำหรับเงื่อนไขของโครงการนี้ ประชาชนที่มีสัญชาติไทย แล้วก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ก็สามารถลงทะเบียนได้หมดเพราะว่าเป็นมาตรการที่ต้องการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายจริงๆ รวมทั้งร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ในเวลานี้ก็จะนำร้านค้าจากโครงการชิมช็อปใช้ โดยประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ร้านค้า รวมทั้งจะมีการลงพื้นที่ เพื่อให้ร้านค้าหาบเร่แผงลอย ให้เข้าร่วมโครงการให้มากที่สุด ส่วนจะเปิดให้ร้านค้าสะดวกซื้อต่างๆ และก็ห้างสรรพสินค้าเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยหรือไม่นั้นนายลวรณกล่าวว่ายังอยู่ระหว่างการพิจารณาว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้เกิดการใช้จ่าย รวมทั้งกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศให้มากที่สุด สำหรับโครงการดังกล่าวก็คาดว่าจะใช้งบประมาณจากพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท จำนวน สี่จุดห้า หมื่นล้านบาท ถ้าเกิดมีคนมาใช้สิทธิ์เต็มจำนวน สิบห้า ล้านคนแล้วก็ใช้เงินหมด สามพัน บาท ก็จะก่อให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากขึ้นถึง เก้าหมื่น ล้านบาท นายลวรณกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ